กิจกรรมความเพียร5ครั้งที่10วันที่1ธันวาคม2567เฟซบุ๊กพัชนนรินนาลินลักษ์รหัส381บัดนี้วันที่1ธันวาคมพศ2567 เป็นวันที่สิบที่ข้าพเจ้านางสาวพระชินนานลินลักษ์ขอถวายสิส่งสวดสาพยายพระสูตพระประลิตและบุญต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจารย์จริยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสมาธิระลึกได้มีสมาธิจดจด่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิด สมันบทสวดชุม,มนเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตราภะชันตุเทวตาสัทธัมมังมูริราชาสนันกุสัคขโมขทางสักขีกาเมจรูปเปคิริสิขาราตาเตจันติเควิมานีทีเปรเทจักขาม ตารุวานาคาหาเนคาหาวัตุมหิตเ,เตเตภุมมาจายันตุเทวาชาราธารวิสเมยคันทพ,พนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรารัจนะนัสทาาวเมสุนันตุธรรมะสวนากาอายมพทันตา ธรรมะสวนสกาโลอายัมพะทันตาธรรมะสวนสกาโรอายัมพะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคาฉามิธัมมังสารนังคาฉามิสังฆังสารนังคาฉามิ พูดเตียมปีพุทธังสารนังภาษามิทูติยมปีทำมังสารนังภาษามิพูติยมปิสังฆังสารนังภาษามิตัดเตียมปิพุทธังสารนังภาษามิตัดเตียมปีทำมังสารนังภาษามิตัดเตียมปิสังฆังสารนังภาษามินัตถิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจาวเชนะโสติเมโมตุสัพพธานัตถิเมสารนังอัญยัง ธรรมโมเมสารานังวรังเอเตนะสัจ,จะวัชนะโสติเมห่มตุสัพพธานัตติเมสารานังอันดังสังโฆเมสารานังวรังเอเตนะสัจ,จะวัชนะโสติเมห่มตุสัพพทา